มิว เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้ตัวท็อปนะครับ มีจอมาจากโรงงาน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นจอ Android แล้วก็พร้อมกับติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ระบบเดิมมีแค่กล้องหลังนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับรถ Isuzu มิว เอ็กซ์ นะครับ คันนี้ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เดิมเป็นตัวท็อปอยู่แล้วนะครับ มีจอเดิมจากโรงงาน มีปุ่ม control พวงมาลัย มีกล้องหลังจากโรงงานนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนจอใหม่เป็นระบบ Android หน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ จอตัวนี้สเปค RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด CPU แปด Core นะครับ กดดูกล้องที่หน้าจอได้นะครับ มีโมเดลรถตรงรุ่น มิว เอ็กซ์ นะครับ นี่ภาพสวยๆเลยนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยติดตั้งเพื่อลดจุดอับจุดอับสายตานะครับ เมื่อจุดอับสายตาลดลงความปลอดภัยในการขับขี่เพิ่มขึ้นนะครับ นี่รถที่ไม่มีกล้องขับได้นะครับ แต่ไม่ปลอดภัย ติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเข้าไปแล้วเนี่ยขับง่ายและปลอดภัยกว่านะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ ขึ้นกล้องหลังให้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ มีระบบ แคนบัส หมุนพวงมาลัยเส้นเลี้ยวตามด้วยนะครับ หมุนซ้าย หมุนขวา นี่แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ดูหนังฟังเพลงนะครับ YouTube แผนที่นำทาง โหลดแอปเพิ่มเติมจาก Play Store ครบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสเปค RAM หก นะครับ CPU แปด Core นะครับ กดปุ๊บติดปั๊บนะครับ ปุ่ม control พวงมาลัยใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ นะครับ คุณภาพเสียงดีสุดยอดนะครับ ฟังคลิปเสียงเสียบหูฟังด้วยนะครับ แบบนี้เลย กดดูกล้องได้ตลอดนะครับ กดนี้ครับ สองมิติ สามมิติ หมุนดูพื้นที่รอบคันนะครับ นี่ครับ ประมวลผลไวนะครับ ALPHA COUSTIC goldseries นะครับ กดปุ๊บติดปั๊บ นี่ กดปุ๊บติดปั๊บนะครับ ระบบความบันเทิงนะครับ ดูหนังฟังเพลง YouTube นะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบบันทึกเหตุการณ์รอบคันนะครับ ตัวนี้พอร์ต ยู เอส บี เดิมก็ใช้ได้นะครับ คันนี้ ใช้ได้ปกตินะครับ ทุกอย่างเสียบเข้าไป อันนี้เพลงลูกค้า จะขึ้นแบบนี้ เนี่ยครับ ครบเลยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ขึ้นกล้องซ้ายให้ เปิดไฟเลี้ยวขวา ขึ้นกล้องขวานะครับ โอ้โห นี่ เข้าเกียร์ถอย ขึ้นกล้องหลังนะครับ ออกจากเกียร์ถอย ขึ้นกล้องหน้าให้นะครับ ระบบออโต้นะครับ มีแผนที่นำทางนะครับ ประมวลผลไวนะครับ งานติดตั้งเข้ารูปนะครับ หน้ากากตรงรุ่น ปลั๊กตรงรุ่น ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ หน้ากากตรงรุ่นนะครับ สีดำเงานะครับ นี่ ผลงานติดตั้งร้านสิทธิเจริญซาวน์นะครับ สนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ